มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ กราบสวัสดีท่านผอ.ยุพินสุจิยามี ประธาน ชมรมบุคคลพอเพียงตามรอยพ่อนะครับ ท่านกำนัน นะครับ สวัสดีครับ และท่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มี ท่านนักข่าวหนังสือพิมพ์นะครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ปกครองนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึก ข้าวหลามก็ต้องใส่ อันนี้ผมคิดเองนะ <laughs> สารทุกทุกอย่างล้วนเป็นน้ำ เป็นความสำคัญของแม่น้ำท่าจีนทั้งสิ้นที่ลุงอ๊อดจะบรรยายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำกับแก้วนี้ด้วย ทีนี้หม่อมหลวงหม่อมหลวงปนัดดา ท่านฟัง ท่านอาจารย์เด่นสิริทองนพคุณแล้ว ท่านก็ โอ้ ทุกคนโอ้กันหมดเลย เห็นด้วย ถ้าเราไม่บรรจุคำนี้เข้าไปเนี่ย ป่านนี้แม่น้ำนครชัยศรีจะเป็นอย่างไรเนาะ จากวิกฤตที่น้ำเน่าปลาตายทั้งทั้งคลองเป็นที่เสียหายหมดทั้งประเทศเขาว่า แม่น้ำท่าจีนเราไหมฮะ จุดนี้เองทำให้เกิดการรวมตัว หวงแหนในคำขวัญคำว่าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีน ในเมื่อนี้บรรจุว่าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีนแต่น้ำเน่าไม่ได้ผู้ว่าทุกรุ่น ทุกคน ต้องสนใจให้มันงามตาแม่น้ำท่าจีนจริงๆ นี่นะฮะเป็นคุณประโยชน์ของจังหวัดนครปฐม ขอให้ทุกท่านตบมือให้กับท่านอาจารย์เด่นสิริทองนพคุณครับ แล้วฝาก อาจารย์แม่ออกข้อสอบด้วย ใครเป็นคนเสนอ ใครเป็นคนอนุมัติวันที่เท่าไหร่ สิบห้า สิงหา สองพันห้าร้อย เพราะเราอยู่นครปฐมเราไม่รู้รากเหง้าพื้นฐานของเรา แล้วเราจะเป็นยังไงต่อไปนี่นะฮะ ถึงบอกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันสำคัญกับพวกเรา เราจะมีชีวิตอยู่แบบผ่านไปวันต่อวัน บ้านใครในที่นี้ ปล่อยน้ำเสียลง ท่อน้ำทิ้งบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ ทุกหลัง ทุกหลังใช่ไหมฮะ น้ำล้างหน้า น้ำแปรงฟัน น้ำล้างมือ น้ำล้างจาน น้ำจากเครื่องซักผ้า สารพัด ทุกวันนี้เรายังปล่อย ลงสู่แม่น้ำสำคัญเรา คลองเจดีย์บูชาหรือว่าแม่น้ำท่าจีนนี้กันอยู่ทุกหลังคาเรือนเลย เรายังทำอยู่เช่นนี้ เพราะฉะนั้น เรามาช่วยกันรักษาหวงแหนดูแลแม่น้ำท่าจีน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ทำไมฮะ อย่าไปปล่อยทิ้ง แทนที่ไอ้น้ำกาแฟแก้วนี้ แทนที่เทลงให้มันไหลลงไป น้ำท่าจีนทำไง เทลงโคนต้นไม้ เทลงดินซะ มันมีประโยชน์กับพื้นดินแน่นอน เพราะในกาแฟมีนม นมเป็นเซรั่มของพืช อะไรทั้งทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยที่ท่านจะทิ้งลงไปในแม่น้ำท่าจีน ทุกครัวเรือนที่มากันร้อยกว่าคนเนี่ย ท่านจะต้องฉุกคิดนิดหนึ่งถ้าท่านฟังคำขวัญแล้ว อยากให้จังหวัดของเรานั้น งามตาแม่น้ำท่าจีนมิฉะนั้นเอาไม่อยู่หรอก เพราะเมื่อวานเนี่ยลุงอ๊อดไปประชุมที่สุพรรณบุรีตัวแทนของ ประธานกลุ่มเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนเขาบอกว่า ปัญหาที่น้ำแม่น้ำท่าจีนเน่าเสียเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยที่ก็ตรวจสอบแล้วค่าต่ำมากเนี่ยบ้านเรือน บ้านเรือนพวกเราเพราะว่าประชากรเยอะจริงๆประชากรเยอะกว่าโรงงานเยอะกว่าอันดับหนึ่งเลยเพราะนั้น บางหมู่บ้านมีที่บำบัดก็ไปแต่ส่วนใหญ่ไม่มีที่บำบัดมาส่วนใหญ่ก็ปล่อยลงสู่ แม่น้ำท่าจีนเขาปล่อยเขาปล่อยไปแต่ตัวเราฟังลุงอ๊อดแล้วเกิดฉุกคิดรักและหวงแหนแม่น้ำท่าจีนรักชีวิตของปลาน้อยๆที่เป็นแหล่งอาหารของพวกเราไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักอะไรต่างๆเรามันหมุนเวียนกลับมาสู่ตัวเราเพราะนั้นน้องๆเด็กๆฉุกคิดเลย แกงเขียวหวานแทนที่จะเทล้างไปประจานกวาดก่อน นะฮะกวาดลงถังขยะซะก่อน อย่างน้อยถ้าทุกคน แค่วันละช้อนอ่ะมหาศาลนะ เราจะช่วยแม่น้ำท่าจีนทั้งวันมหาศาลนะกวาดเศษขยะต่างๆลงถังขยะก่อนมันเหลือน้อยติดชานติดจานแล้วค่อยล้างไม่อย่างนั้นทุกอย่างลงวิ่งสู่แม่น้ำท่าจีนหมดเลยและตอนนี้เราไปตรวจสภาพใช่ไหมอาจารย์ วิกฤตต่ำกว่ามาตรฐานและถ้าผมไม่ออกมารณรงค์มันจะมากขึ้นมากขึ้นถึงเวลานั้นเราแทบจะนั่งเรือเที่ยว แม่น้ำท่าจีนแทบไม่ได้เพราะว่าจะต้องใส่แม้กระทั่งเลยโควิดไปแล้วก็ต้องใส่แมสไม่ใช่ป้องกันเชื้อโรคแล้วกลิ่นเหม็นมันจะเกิดวิกฤตนั้นเพราะฉะนั้นจุดประเด็นตรงนี้นี่เราพูดถึงระดับนักเรียน ผู้ปกครองพื้น แรกๆเลยกวาดเศษอาหารใส่ ซะแล้วก็เอาเศษอาหารเนี่ยในถังเนี่ยผสมกับจุลินทรีย์น้องจะสอน แล้วผสมดินหรือผสมใบไม้มันจะกลายเป็นปุ๋ยดินภายในสี่สิบห้าวันได้อย่างไรเดี๋ยวน้องจะสอนแต่ ลุงอ๊อดยังไม่พ้นเรื่องของแม่น้ำท่าจีนก่อน หนึ่ง เวลาจะล้างจานจะทำอะไรคิดนิดนึงอย่าปล่อยทุกอย่างลงไปในท่อน้ำทั้งหมดสอง บ้านลุงอ๊อดอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรครัวเรือน ใครเขาสอนกันเรื่องเกษตรทั่วไป ทำนาหรือว่าปลูกต้นไม้เป็นร้อยไร่พันไร่ลุงอ๊อดเอาแค่นี้พอเกษตรครัวเรือนรอบๆบ้านที่วันนี้ลุงอ๊อดจะมาถ่ายทอดความรู้ที่ได้จากพ่อหลวงในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ฟังแต่มีเรื่องมาอวดอย่างหนึ่งคือบ้านลุงอ๊อดไม่ทิ้งน้ำสักหยดเลย เดี๋ยวจะมีภาพบ้านลุงอ๊อดนี่แค่หลังเดียวทำไมไม่ทิ้งน้ำสักหยดเลยรู้ไหมฮะ เวลาลุงอ๊อดล้างมือ อ่างล้างมือของลุงอ๊อดเนี่ยอย่างที่หนูเห็นเนี่ย อ่างล้างมือของเด็กเป็นแถวเนี่ย ล้างมือแล้วน้ำไหลไปไหนไหลถึงท่อระบายน้ำทิ้งไปในน้ำท่าจีนแต่ที่บ้านลุงอ๊อดอ่างล้างมือแค่ต่อท่อ พี วี ซี ลงโคนต้นไม้เลย อย่างที่โรงเรียนเนี่ยนะฮะ เห็นอ่างล้างมือเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้มันลงไปในท่อเดินนี่ไปต้นไม้แต่ละต้นเลย ทุกครั้งที่นักเรียน ล้างไม้ล้างมือน้ำจะไหลไปตรงโคนต้นไม้เพราะมันงามจริงๆที่บ้านลุงอ๊อดไปชมได้สอง น้ำเอาเดียว อ่ะมั่นใจตอบเลยครับ ส้มโอตุ๋ยไม่มีฮะ
ลบ
ส้มโอตุ๋ยไม่มีฮะ
ส้มโอหวาน
อ่า
ข้าวสารขาว
ข้าวสารขาว
ลูกสาวงาม
ลูกสาวงาม
ข้าวหลามหวานมัน
ข้าวหลามหวานมัน
สนามจันทร์งามล้น
โอ้
เจ้ามณฑลคู่ธานี
บ้านฉันเอง
พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า
อยู่ตรงนี้
สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน
คนนี้อ่ะตบมือเลยครับ อ่ามารับถ่ายรูปหนึ่งฮะถ่ายรูปให้สภาพอ่ะเชิญเชิญรับรางวัลที่แบงค์พันใช่ไหมตามไม่ดี ขอขอบคุณท่านประธานจากสามพรานนะฮะวันนี้มาช่วยอำนวยความสะดวกให้ครับแหม ขอบคุณมากๆครับทางฝั่งนี้เขาแจกผักสลัดครับปลูกในแก้วเห็นเห็นกันเลยนะก็มาทางฝั่งนี้ถ้าจะมาฝั่งของผอ.สำนักศิลปวัฒนธรรมอาจารย์ญาณพัฒน์รอดแก้วนะครับก็มาทางฝั่งนี้หรือจะรับสองอย่างเลยก็ได้ครับทั้งฝั่ง watercress watercress นะฮะแล้วก็ผักสลัดนะปักให้เห็นกันอ่า อบแล้วรดน้ำฝาท่อมีหลายขั้นตอนนะฮะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เราจะปลูกผักในแก้วให้ งอกงามได้อย่างไรนะครับ เอาว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผักสลัดกับผัก watercress ที่ลุงอ๊อดได้มอบให้ในวันนี้เอาไปต่อยอดนะครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ญาณพัฒน์ยอดแก้วนะครับผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับมาเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็มาช่วยอำนวยความสะดวกหลายๆเรื่องให้กับ เราผู้ปกครองนะครับโรงเรียนเสริมปัญญาแห่งนี้นะครับ ความรู้วันนี้ที่เราได้แบ่งปันกันนะครับ เราก็หลากหลายเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการดูแลแม่น้ำท่าจีนนะครับเราไม่ปล่อยน้ำเสียไม่ทิ้งขยะนะแม้กระทั่งใบไม้ต่างๆนะครับ คิดก่อนจะทิ้งนะครับนึกถึงคำขวัญของจังหวัดนครปฐมตลอดเวลาเลยครับคำว่าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีนนะครับจะให้สวยงามตาอย่างนี้ตลอดไปพวกเราต้องดูแลนะครับเมื่อวานนี้ผมไปประชุมที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องการปล่อยน้ำเสียลงแหล่งชุมชนเนี่ยเขาบอกอันดับหนึ่งคือครัวเรือนนะเนี่ยประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเลยซึ่งมีเป็นล้านล้านครัวเรือนนะครับที่เราก็ยังทิ้งน้ำเสียก็อย่างมากมายตอนนี้เราต้องคิดแล้วฮะฉุกคิดสักนิดหนึ่งว่าน้ำเหล่านั้นเรามาทำประโยชน์ได้แล้วก็คิดสักนิดหนึ่งว่าควรจะปล่อยลงท่อดีหรือเปล่า นะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กระตือรือร้นและมีส่วนร่วมนะครับในการ ทำกิจกรรมนะครับในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณท่าน อาจารย์เด่นสิริทองนพคุณนะครับ ที่วันนี้มาให้ความรู้กับเราหลายอย่างนะครับ